สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้
วันนี้อยู่ช่อง
อุ้มอ้ำฟันนี่นะคะ
อ้าว พี่เขาบอกเขามีใบขับขี่ไม่ต้องกลัว
นี่
ถึงแล้วค่ะ
ถึงแล้วเห็นไหม อุ
โอ้ไม่นานเท่าไหร่พี่อุ้ม
้ ยนี่ไง ริมน้ำตก อันนี้เขาเรียกอะไรลำน้ำเข็กใช่ปะคะ
ลำน้ำเข็กค่ะ
ว้า
เดี๋ยวรถจะเข้าไปไม่ได้นะคะ
ว
จ้า
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัด
พิษณุโลก
พิษณุโลกนะคะ
ใช่
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ รีสอร์ท
วนธารารีสอร์ท
ใช่ค่ะ
ก็ตอนนี้เรามาถึงห้องพักแล้วค่ะ เขาก็จะมีรถบัสมาส่งให้นะคะ
รถกอล์ฟ
รถกอล์ฟ
เดี๋ยวมาดูในห้องกันเลยค่ะ
นี่ค่ะก่อนแรกค่ะก็จะเป็น
เข้ามาก็จะเป็นที่นั่งนะคะ
ใช่ค่ะที่นั่งสำหรับ
ที่นั่ง
ดูโทรทัศน์แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
นั่งเล่นนะคะ ตู้เย็นนะคะ
ตู้เย็นค่ะ มีน้ำให้ มา1 2 3 4 5 6 6 ขวดนะคะ
บ้านพักของเราเป็นบ้านพักชื่ออะไรนะอ้อมกอดเนาะจะ
ใช่ค่ะ
อ้อมกอดค่ะ
มี 2ห้องนอนอ่ะ
ใช่ค่ะนี้เขาก็จะมีกาแฟ พวก โอวัลติน นี่มีโอวัลติน
แล้วก็จะมีเป็นโซฟาให้นั่งนะคะ อย่างน
ใช่ค่ะ
ี้
นี่อันนี้โซฟาแบบ
แล้วก็จะมีเป็นห้องพักตรงนี้ อันนี้จะเป็นห้องใหญ่นะคะ
อันนี้เครื่องอะไร
ห้องใหญ่
มีเครื่อง อ๋อ พัดลมไอน้ำแหละ
เขามี เตียงเสริมด้วยนะคะ
อันนี้เราไปเอาเตียงเสริมมาเพิ่มนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแอร์ค่ะ
ห้องใหญ่
อันนี้จะเป็น
มีเตียงเสริม
นี่เป็นแอร์
แล้วก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้ง
ใช่นี่ก็จะเป็นแบบสำหรับแบบ
มีแอร์ให้ด้วย
โต๊ะเรียนหนังสือ
มาดูห้องน้ำกันได้เลยค่ะ
<laughs>
ห้องน้ำใหญ่มาก
ตอนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ก็จะมีแชมพ
อันนี้ก็จะมี
ู
ชักโครกค่ะ แล้วก็มีที่ฉีดตูด นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ฝักบัวนะคะ
มีอ่างน้ำอุ่นไหมลูก
มี
มีน้ำอุ่นเพราะว่าที่นี่ค่อนข้างหนาว
มีค่ะ
นี่เราไม่ได้เปิดแอร์ยังเย็นเลยเนาะ
แล้วก็ตรงนี้ค่ะ
อันนี้สวยมากเลย
ตรงนี้คือตู้เสื้อผ้าค่ะ
อ่างแบบนี้ใช่ไหมคะ
ยังไม่เห็นเลย
นี่ค่ะนี่คือตู้เสื้อผ้านะคะ
ตู้เสื้อผ้าที่แบบ
ตู้เสื้อผ้าเล็กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
พาไปดูอีกห้องหนึ่ง
มาดูอีกห้องนึงเลยค่ะ
อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องเล็กนะคะ
เป็น two bed นะคะ
เบส
2ห้องนอน
อันนี้ก็จะเป็นของน้องอ้ำกับของพี่
นี่เป็นเตียง
ใช่
อุ้ม
อ๋อเหรอเป็น2 เตียง
ค่ะแล้วก็จะมีเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ
พี่อุ้มวันนี้ขอนอนตรงนี้นะ
เป็นโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็มีไดร์ให้นะคะ
มีไดร์เป่าผมให้ด้วย
พี่อุ้ม
วิวดีมากนะคะ จะเป็นแบบว่าป่าๆนี
เดี๋ยวจะพาออกไปดูข้างนอ่กด้วย
นะคะ อยู่ติดริมน้ำตกทางนู้นเลย นู่น เดี๋ยวจะพาไปดูพรุ่งนี้เนาะ
แล้วก็จะมีห้องน้ำ
เขามีอันนี้ให้ด้วย
ห้องน้ำอันนี้ อีกห้องหนึ่ง
ไดร์เป่าผมเขามีไอ้ไดร์เป่าผมให้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็คล้ายๆกัน
ก็ใหญ่พอสมควรเลยนะคะ
อ้าว
สวยมาก
เอาปิดไฟทำไม
ปิดไฟทำไมอะลูก
ลืมค่ะ อันนี้คิดว่าเป็นอันนี้ไงที่เปิดอันนี้ อันนี้ก็จะมีแอร์เหมือนเดิมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าม่านนะคะ เผื่อเบื่
มาแล้วมากันแล้ว
เผื่อจะปิด
อมนุษย์นะคะ
ก็จะประมาณนี้นะคะในห้องของเรานะคะ
นั่นไง นั่นไง คุณนักกุ๊กอยู่นั่น
วันนี้เราก็จะปิ้งหมูกระทะกันนะคะนี่ข้างนอก
ใช่ค่ะมาดูข้างนอกกันเลยค่ะ
นี่วิวด้านนอก
ประมาณนี้เลยค่ะ
นี่เลย ริมน้ำมาแล้วขบวนของเรา เรามาชมบรรยากาศในรีสอร์ทกันนะคะ ธรรมชาติมาก ดูสิคะ เป็นป่าหมดเลย แล้วก็ข้างล่างจะเป็นน้ำตกนะคะ เป็นลำน้ำเข็ก ข้างล่าง มื้อเช้าจะมาทานอาหารเช้าตรงนี้ บ้านพักก็ต้องเดินลงไป ที่นี่ก็อยู่ใกล้ๆกับเรนโฟเวลเหมือนกันนะคะ มันก็จะเป็นริมน้ำตก บ้านพักริมน้ำตกแบบนี้ โอ้ยเย็นสบายมากอ่ะ
กินหมูกระทะไปได้ยินเสียงน้ำไหลไป
นี่เป็นบ้านพักอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ 2 คน ห้องเล็กๆ น่ารัก มีบ้านเรา บ้านเราอะไรนะลูก
บ้านอะไรนะ บ้านอ้อมกอดค่ะ
แล้ว
โทรศัพท์ไปไหน โทรศัพท์อยู่ไหน ไม่ร่วงไม่ร่วงเลย สาบาน
ไม่เอา
ฝากวางไว้เดี๋ยววางเดี๋ยววาง
ไม่ได้หนูไปไม่ได้หนู
ไปลูก
เหยียบมันน่ะ
หนาวไหมคะ
มีเพื่อน
หมูกระทะริมน้ำตก
ไม่อยากจะ ใครก็ได้เอาตะเกียบไปก่อนนะคะ
อ้ามเอาอะไร
เอาของทอดนะ
ย่าง
ย่างย่างย่าง
ไหนอะหมู
ยัง
น้ำจิ้มมันแข็งอยู่
<laughs> รอจังหวะรอจังหวะ
ต้องรอขนาดนั้น
ไปเล่น adventure อะลูก
ค่ะหนาว
ดูหนาวจนปากแตกเลยเนี่ย
โอ้ยมือแน่ก็หนาว ต้องคิดมากด้วย พี่โอมไปเล่นแอปเอนเจอร์กันไหม
ไม่เล่นเลยเหรอ
แม่บอกว่าไปเล่นเลย
แม่ไปเล่นเลยนะ
ยังรอข้าวก่อนสิลูก ขาหนีบกันไว้ลูก <laughs> โหนตัวขึ้นไปดิลูก
เออ
ทำไมไม่ปีนขึ้นปีนลงมาทำไมอะลูก เอ้า นี่ไก่ไข่อ้ามเดี๋ยวเราเอาตังมาให้อาหารมันดีกว่าลูก5 บาท ดูตัวนู้นวิ่งใหญ่เลย อุ้มน้องขึ้นไปหน่อยลูก เออ เก่ง
ได้อยู่เนี่ย
อันนี้เรามาผิดทางนะเนี่ย
อ้ำไหวไหมอ่ะ
ขึ้นไม่ไหว ขึ้นยังไงอะ
<laughs>
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมอ่ะ ไปต่อสิหืมยอมแพ้ได้ไง ไป ตายพี่อุ้ม พี่อุ้มทำอะไร มาสิลงมา นี่อีกนิดเดียวเอง เร็วๆเขาไปโหนเชือกกันแล้ว มาลงมา
ไม่ใช่เอา
อ่ะดิลงมา จับมือไว้
แม่ อยากเล่นนะอยาก
เขาต้องหันหลังลง อยากเล่นนักอยากเล่นหนาก็ต้องไปให้ได้ หันหลังหันหลังลง เหยียบตุ่มๆมันอะเนี่ยเหยียบตรงนี้ขาเข้าไปเอออย่างนั้นอะ เออ
ไอตอนขึ้นมันไม่เป็นไรมากไงแต่
ไหนลูกมีดาวกี่ดวง
เดี๋ยวนะให้ดูนะคะ หนึ่งดวง หนึ่งดวงค่ะอยาก หนึ่งสองพี่ก้าหรือว่าแหวกด้วยนะ
ไอ้หมูอย่างเงี้ยนะแม่งต้องกินแบบไอ้เนี่ยนะที่คีบแบบของพี่นพอ่ะ
สาม
ที่คีบน้ำแข็ง เออนะอย่างนั้นอ่ะ
เจ็ด แปดเก้า
เออ
10
อย่างนั้นอ่ะอร่อย
2
ต้องใช้แบบที่คีบ
นี่พระจันทร์ เดี๋ยวมันจะมีดาวเยอะกว่านี้อีกลูก ยังมองไม่เห็นเท่าไหร่
นี่ อ้ามจะถ่ายให้ดูอ่ะ
ไม่เห็นหรอกต้องใช้ของนักกุ๊กมันซูมได้
นี่ดูสิคะ ตรงเนี้ย มันจะมีดาวอยู่เยอะเลยแต่ว่าต้นไม้มันบังตรงนี้ มันก็เลยไม่เห็นดาว นะ นี่มาตรงนี้มาตรงนี้ นี่มานี่
มืดอะ ใครใส่รองเท้า